ครับก็ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณสำหรับสำหรับการเดินทางร่วมกันมา ก็ปีหนึ่งในฤดูกาลนี้ครับผมก็ขอบคุณจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไปไม่ถึงเป้าหมายอย่างที่ทุกคนตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ คือแต่ว่าพวกเราสัญญาว่าพวกเราจะทำให้ดีกว่านี้แล้วก็ แล้วก็เราจะทำงานหนักในการฝึกซ้อมให้ดีกว่านี้เพื่อที่จะ เพื่อจะทำผลงานในสนามให้ได้ดีกว่านี้ให้ให้แฟนบอลคุ้มค่าตั๋วทุกทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาเชียร์ครับผม
เป้าหมายของพี่ตองต่อไปในการรับใช้ทีมชาติครับ
ครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเก็บตัวในชุดของซูซูกิครับครับผมในวันที่สี่นี้ก็ ยังไงยังไงก็ฝากติดตามเชียร์ทีมชาติไทยของเราครับผมก็คือคือ ครั้งที่แล้วเราได้รองแชมป์ครับผมปีนี้ปีนี้พวกเราก็หวังที่จะได้แชมป์ยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกๆคนด้วยครับผม
ครับผมสุดท้ายปีหน้าสัญญาว่าจะกลับมาเป็นทีมที่ดีที่สุดกว่ากว่าปีนี้
ครับผมยังไงอย่างที่บอกครับคือพวกเราคือพวกเราสัญญาว่าจะทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ในการฝึกซ้อมแล้วก็เพื่อเพื่อที่จะทำการแข่งขันให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนแฟนบอลตอบแทนสโมสรครับผม